สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับพบกับผมหนุ่ยพงศ์สุขเลนพฤกษ์นะครับและนี่คือ ICT Genius9 นายอัจฉริยะครับจันทร์ถึงศุกร์คลุกวงข่าว Modern Night TV นะครับคุณผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้พิมพ์ #ICT Genius9 ขึ้นใต้จอตอนนี้จากเครือข่ายสังคมออนไลน์ Twitter ของคุณนะครับอัปเดตข่าวสารวงการ IT กันเลยท่านผู้ชมที่พยายามใช้ชีวิตเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ทั้งหลายนะครับคงเจอปัญหาเดียวกันกับผมคือเป็นมนุษย์กระเป๋าตังหนาครับแหมออกบัตรกันมาเยอะมากนะครับเพื่อตรงโจทย์ไลฟ์สไตล์ต่างๆบัตรเครดิตเอ่ยธนาคารเอ่ยต่างๆนะครับโอ้ยอะไรจะออกมาเยอะแยะขนาดนี้นะครับเป็นมนุษย์กระเป๋าตังหนาแบบนี้ไม่ดีครับล่าสุดนี้มีความพยายามนะครับในการทำให้ทุกบัตรรวบรวมอยู่ในใบเดียวได้นี่หลายคนนึกถึง NFC นะครับ Near Field Communication เทคโนโลยีที่ติดมากับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะแตะตืดตืดแล้วก็ผ่านได้จ่ายได้ตามสิ่งที่อยากจ่ายแต่วันนี้ครับมีสิ่งหนึ่งที่จะยิ่งใหญ่กว่า NFC คิดค้นโดยเด็กมหาวิทยาลัยนั่นคือ นิ้วโป้งของเราครับรูปแบบนี้ตั้งชื่อว่า Pay Tango นะครับนี่เป็นระบบการจดจำเอาลายนิ้วมือคนเรานะครับผูกเข้ากับระบบรูปแบบการจ่ายเงินธุรกรรมทางธนาคารไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตต่างๆนะครับโดยโปรเจกต์นี้นะครับเป็นโปรเจกต์นักศึกษาครับมหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลลอนสหรัฐอเมริกาคิดค้นขึ้นมานะครับโดยตั้งจุดไว้3จุดในมหาวิทยาลัยโดยผู้ใช้ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรืออาจารย์นะครับจะต้องมาลงทะเบียนกับบัตรเครดิตที่ตัวเองต้องการจะรูดเงินออกมาซะก่อนแล้วก็มีการสแกนลายนิ้วมือเก็บไว้นะครับใช้เวลาเพียง6วินาทีก็สามารถซื้อขายในแต่ละครั้งได้ฟังดูเป็นไอเดียเส้นผมบังภูเขามากเลยนะครับเพราะว่าผู้ผลิตมืออาชีพที่พยายามสร้าง NFC ออกมานะครับเพื่อสแกนแตะรูดต่างๆต้องใช้อุปกรณ์ครับแต่โปรเจกต์นี้เชื่อว่าน่าจะอยู่ในมหาวิทยาลัยเพียงอย่างเดียวเพราะการออกมาสู่โลกภายนอกนั้นต้องต่อสู้กับแนวความคิดของผู้ผลิตยักษ์ใหญ่อีกมากมายทีเดียวซึ่งไม่น่าจะรอดครับ Appsolutely แอปดีๆฟรีแน่นอนโดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน
อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ นายอัจฉริยะเลยนำแอปพยากรณ์อากาศมานำเสนอคุณผู้ชมครับ แอปนี้มีชื่อเต็มๆว่า Weather Local Forecast Radar หรือเรียกสั้นๆว่า One Weather เชื่อว่าพอเห็นหน้าตาแอปนี้แล้วหลายๆ คนคงต้องชอบแน่ๆครับ จุดเด่นของแอปนี้ก็คือ การใช้งานที่ง่าย มี interface ที่สวยงาม มีการพยากรณ์ล่วงหน้าได้ถึง 10 วัน สามารถแสดงผลการพยากรณ์อากาศได้ทั้งแบบกราฟต่างๆ และรูปภาพสัญลักษณ์ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นใช้งานกันเลยดีกว่า แอปนี้จะให้เราค้นหาชื่อเมืองเช่น Bangkok หรือใส่เป็นรหัสไปรษณีย์ไปก็ได้ เมื่อเลือกที่อยู่ที่ต้องการแล้ว แอปจะโชว์อุณหภูมิปัจจุบัน ความเร็วลม ค่าแสง UV ความชื้นในอากาศ โอกาสที่ฝนจะตกในช่วงนี้มีมากน้อยแค่ไหน แผนที่แรงลม และเวลาพระอาทิตย์ขึ้นลง นอกจากนี้นะครับ แอปจะแสดงกราฟอุณหภูมิย้อนหลังได้ถึง 36 ชั่วโมงเลยทีเดียว เรียกได้ว่าครบถ้วนกระบวนแอปกันเลยทีเดียวครับ
ช่วง ไอทีมีสาระจริงๆนะ โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน
รู้ทันไว้ก่อนสัญญาณฮาร์ดดิสก์ใกล้ตาย ปัญหาที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผู้ใช้คอมพิวเตอร์อย่างหนึ่งนั่นก็คือฮาร์ดดิสก์พัง โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่คนส่วนใหญ่ต่างพก external hard disk ไปมา เพื่อขนถ่ายข้อมูล แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าฮาร์ดดิสก์สุดรักของเรากำลังจะมีอันเป็นไป สัญญาณเตือนแรกของฮาร์ดดิสก์ใกล้พัง นั่นก็คือเสียงการทำงานของมันที่เปลี่ยนไป คนที่ใช้งานทุกวันน่าจะคุ้นเคยกับเสียงเบาๆ ที่เวลาฮาร์ดดิสก์กำลังอ่านหรือว่าเขียนข้อมูลอยู่ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเสียงเหล่านี้แปลกหูไป เสียงดังขึ้น หรือไม่ก็เป็นเสียง Click of Death ที่ดังแต๊กแต๊กแต๊กเป็นจังหวะ เตรียมหาฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่มาสำรองไว้ได้เลย สัญญาณเตือนต่อมาก็คือ การก๊อปปี้ไฟล์ที่นานมากเกินความจำเป็น ทั้งที่แต่ก่อนไม่เคยใช้เวลานานขนาดนี้ รวมถึงการอ่านไฟล์บางไฟล์ในฮาร์ดดิสก์ก็อ่านไม่ได้สักที เราก็ไม่ควรนิ่งนอนใจกับฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นแล้วล่ะครับ สัญญาณอันตรายสุดท้าย นั่นก็คือเครื่องค้าง และไฟฮาร์ดดิสก์ติดค้างเป็นเวลานานๆ หรือว่า Windows ขึ้นหน้าจอสีฟ้า ที่เราเรียกกันว่า Blue Screen of Death บ่อยจนผิดปกติ นั่นก็คงถึงเวลา dead จริง ๆ ของมันแล้ว ผู้ใช้คอมพิวเตอร์ทุกคนจึงควรรู้จักสำรองข้อมูลสำคัญสำคัญ กระจายเก็บไว้ในแหล่งอื่น ๆ บ้าง ก่อนที่จะต้องเสียเงินมากมายไปกับการกู้ข้อมูล ที่ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาได้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าใครยังไม่จุใจใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ที่มี YouTube Facebook Twitter ชื่อเดียวกันหมดครับ ICT Genius9 รวมถึงเว็บไซต์ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ